สวัสดี เอ เอฟ ซี ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็แบ่งปันเหรียญออก ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอืมก็กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคยฮะ เหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญครุฑ ที่ หลายๆคนรู้ว่าปอปาเคยประกาศรับซื้อแล้วก็หลายๆคนเคยส่งมาให้ทางช่องของปอปาฮะ เนาะก็เดี๋ยวปอปามาประกาศรับซื้อแล้วก็นำมาให้ดูกันใหม่ เพราะว่าบางคนบางท่านนั้น อืมอาจจะเข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆแล้วก็ยังไม่รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญครุฑอะไรกันบ้างวันนี้เรายกเหรียญครุฑที่ออกจากระบบหมุนเวียนไปแล้วมาเป็นตัวอย่างการรับซื้อ ก็มีกันอยู่ห้าปีพศ สำหรับเหรียญครุฑนะฮะนี่คือครุฑของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าภาพคมชัดไหม ก็คงพอมองเห็นมั้งเนาะสำหรับใครที่ติดตามช่องของปอปาใหม่ๆมีเหรียญประมาณนี้แล้วก็ อยากส่งขายก็ดูนะฮะดูเอาแล้วก็แคปหน้าจอกันไว้บางครั้งนะฮะเพื่อจะเอาไปดู ไปเป็นตัวอย่าง นะว่าเหรียญแบบนี้ช่องปอปายังรับซื้ออยู่ราคาก็จะไม่สูงไม่แรงท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา จำนวนค่อนข้าง มากกันทุกปีพศเลย เราจะเห็นว่าทุกคนทุกท่านเนี่ย เป็นนักสะสมเนี่ยจะมีเหรียญ ประมาณนี้อยู่นะฮะประมาณนี้อยู่ค่อนข้างจะเกือบทุกคนทุกบ้านเลยทีเดียวแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะเหรียญแรกที่ปาปาประกาศรับซื้อก็ ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญครุฑ ชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อ่ะเหรียญนี้ใครที่มีนะฮะ ปัจจุบันวันนี้ราคาไม่สูงฮะซื้อเข้ากันทางร้านต่างๆก็รวมถึงช่องประปาก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ ยี่สิบบาทฮะ นะประมาณเหรียญละยี่สิบบาท อ่ะใครคิดว่าราคาไม่ถูกจนเกินไปก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะโอเคเนาะ อ่ะต่อมาต่อมา ก็เป็นเหรียญครุฑเช่นเดียวกัน เป็นเหรียญครุฑของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งหมดเลยท่านผู้ชมอ่ะนี่ก็เป็นเหรียญครุฑนะแต่เป็นครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นรูปแบบของครุฑเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะดูอ่านี่ฮะเก้าเหลี่ยมเราก็จะดูตามขอบเนี่ยนะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเขาเรียกครุฑเก้าเหลี่ยมเนาะอ่ะเหรียญนี้ก็ยอดจำนวนการผลิตก็ไม่น้อยเลยฮะเอาง่ายๆว่าขึ้นหลักสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านอะไรประมาณนั้น เนาะก็ถามว่าผลิตออกมานานหรือยังก็นานแล้วแหละรวมถึงปีนี้ก็ห้าสิบอืมห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะเอาตีจะห้าสิบปีดีกว่าอ อ่ะยังพบเจอกันได้ได้ง่ายฮะท่านผู้ชมนะยังพบเจออยู่นะฮะ อ่ะใครที่มีอันนี้พบเจอได้ง่ายปอปาพูดถึงในวงการนักสะสมนะเผื่อใครที่เป็นยึดอาชีพอื่นแล้วมาดูก็จะบอกว่าพบเจอได้ยากเดี๋ยวจะมาท้วงติงปอปาปอปาพูดถึงในวงการนักสะสมนะเพราะปอปาปอปานี่อยู่ในวงการนักสะสม โอเคประมาณนั้นเนาะอ่ะครุฑเก้าเหลี่ยมใครที่มีนะท่านผู้ชมเนาะใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะ รับซื้อกันในสภาพเดียวนะฮะเหรียญที่ปอปามาโชว์เนี่ยก็ อ่ะปัจจุบันวันนี้เดือนนี้ก็ไม่มีโปรโมชั่นเลยละเหรียญนึงก็ประมาณห้าสิบบาทนะเหรียญละห้าสิบบาท โอเคไหมอ่ะ มาดูเหรียญครุฑเหรียญที่สามนะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเหรียญครุฑนะเป็นเหรียญครุฑขนาดใหญ่นะ ชนิดราคาห้าบาทเช่นเดียวกัน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ จำนวนการผลิตก็ ราวๆนู้นเลยท่านผู้ชมยี่สิบกว่าล้านเหรียญนะปัจจุบันวันนี้พบเจอกันได้ง่ายราคานี่ยังไม่สูงนะฮะ ก็คงจะสูงยากนิดนึงนะใครที่เก็บไว้มาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยต้องทำใจนะฮะเหรียญที่ปอปามาโชว์อยู่เนี่ย พอเขาผลิตเยอะฮะจะให้ขึ้นถึงหลัก หลักพันเนี่ยถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยโอกาสมีน้อยมากท่านผู้ชมนะโอกาสมีน้อยมาก เพราะปัจจุบันมันเนี่ยช่อง YouTube ต่างๆที่เกิดขึ้นมากก็มีการ ซื้อขาย drop ราคาบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเพราะว่าหลายๆคนหลายท่านหันมาทำเกี่ยวกับเหรียญกันเยอะ อันนี้ฟังปอปาพูดนะฮะฉะนั้นจะทำให้เหรียญรุ่นนี้มีราคาขึ้นกระฉูดเลยเนี่ยถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยโอกาสแทบจะไม่มีเลยนะ สำหรับใครที่เก็บมาไปแล้วประมาณ สิบยี่สิบ ปีเนี่ย ทำใจได้เลยฮะเนาะประมาณนั้นอ่ะครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย ใครที่มีฮะ รับซื้อไม่เกินเหรียญละ สิบห้าบาท โอเคเนาะอ่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ราคาเหรียญละสิบห้าบาทเพราะตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นอะไรนะท่านผู้ชมนะฮะ ต้องคอยติดตามช่องของปอปานะฮะบางช่วงบางช่วงบางเดือนนะปอปาเปิดโปรโมชั่นให้อ่ะตรงนี้ก็เป็นเหรียญครุฑเช่นเดียวกันฮะ คล้ายกันทั้งหมดฮะแตกต่างที่ปีพศนี่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองอันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยจะผลิตมากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะมากอย่างชัดเจนด้วยฉะนั้น ราคาปัจจุบันวันนี้ สำหรับช่อง YouTube อย่างช่องปอปานะฮะ รับซื้อได้ไม่เกินเหรียญละสิบบาท โอเคเนาะ ประมาณนี้นะฮะเอาต่อมาต่อมาฮะมาดูครุฑปีสุดท้ายครุฑปีนี้ก็จะมีความแตกต่างจากครุฑครุฑที่ผ่านมาสี่เหรียญนะฮะเพราะว่าที่จริงผลิตออกมาถึงห้าครั้งห้าปีพศด้วยกันแต่ว่าถ้ามันรวมแบบนี้เดี๋ยว มันทำไปก็จะงงเอาแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะนี่คือครุฑผ่าฮะอันนี้เป็นครุฑเฉียงนะฮะรูปแบบครุฑเฉียงอ่ะเป็นครุฑผ่าหรือว่าครุฑตรงนะฮะปีพศสองพันห้า ยี่สิบห้า ใครที่มีนะฮะ ปัจจุบันวันนี้ก็ยังไม่มีโปรโมชั่นอะไรอ่ะรับเหรียญหนึ่งก็ไม่เกินสี่สาห้าสิบบาทเดี๋ยวตอนจบถ้าคุณมีเหรียญแบบนี้คุณก็ไปคุยกับน้องแอดมินเอาทั้งนั้นทั้งนี้ก็ อืม ไปเอาส่งรูปมาตรวจสอบด้วยนะฮะเพราะว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยชนิดราคาเดียวกันนะบางเหรียญก็อาจจะผุกร่อนกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ผุกร่อนกว่านี้ด้วยซ้ำสภาพเหรียญที่ผุกร่อนเนี่ย ก็คือ การซื้อขายค่อนข้างจะยากฉะนั้นถ้าท่านมีก็ยังไม่ต้องส่งมานะเอาสภาพที่เห็นเห็นนะท่านผู้ชมนะ ยังพอเห็นรูปลักษณ์ ในรูปแบบนี้โอเคประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคฮะปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญเกี่ยวกับเหรียญครุฑของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเอากันสักห้าปีพศแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปเพราะว่าปัจจุบันวันเนี้ย ถ้าทำคลิปยาวๆออกไปเนี่ยอาจจะทำให้ เอฟ ซี เนี่ย ติดตามไม่จบไงเมื่อติดตามไม่จบเนี่ยก็เท่ากับว่า ไม่รู้ว่าช่องปอปารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวก็มาท้วงมาติงกันใหม่ปอปาอยากจะให้ดำเนินการไปแบบว่า อืมตรงไปตรงมาอะไรประมาณนั้นนะฮะเนาะเอาง่ายๆว่า ใครที่จำไม่ได้ก็รีกลับไปดูเอานะฮะรีกลับไปดูอีกรอบหรือว่าหลายๆรอบฮะมาจนถึงห้าปีพศเนี่ยดูให้จบนะฮะหากท่านมีเหรียญแบบนี้จะแบ่งส่งขายเนี่ยจะได้ส่งขายแบบไม่ต้องกังวลนะ โอเคเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ